มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแวงไร่ หกโมงสี่สิบสองนาทีนะฮะ ก็เพิ่งออกบัวใหญ่มาตั้งแต่ ยังไม่หกโมงเช้านะฮะ ก็มาถึงบัวใหญ่ตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะวันนี้ ตามหลังไอ้ห้าสามหนึ่งมานะแล้วก็มา จอดอยู่บัวใหญ่ รอออกตอนเช้านะฮะ CSR นะครับตองห้าวันนี้ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ กลัวไม่เห็นหมายเลขนะเลยไป ไอ้นั้นไว้ตรงหมายเลขนะ <laughs> CSR ห้าหนึ่งศูนย์แปดนะทำขบวนตองห้าวันนี้นะครับ มีห้าห้าเก้าอยู่นะแต่ว่าไปแล้วนะ ก็ตามหลัง ห้าสามหนึ่งไปนะเมื่อคืน ก็ถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะฮะ